อ่า อันนี้คือ คืองานที่เราทำเนาะ เราก็จะได้อันนี้ อันนี้คือ voucher ที่เราได้ อันนี้คือรายได้ที่เราได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้เติมเลยนะ ตรงเนี้ยคือรายได้ที่ได้ อันนี้คือเงินที่เราได้มาโดยที่เราไม่ได้เติมนะคะ ตอนนี้มีรายได้จากตรงนี้ สี่ร้อยหกสิบสาม บาทแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็น voucher ที่เราไม่ได้เติม ตอนนี้ก็มีอยู่ หกพันสองร้อย แล้ว เราจะพิชิต one star กันนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ถ้าเราอยากรู้ เราก็เข้ากดศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้เนาะ มันก็จะเข้ามาที่หน้าการเรียนรู้ ก็จะมีมันช้านึง มันก็จะมีการทำความรู้จักกับศิวิไลนะคะ ถ้าเน็ตดีๆ เพื่อนๆก็จะเห็นหน้ามันจะค่อยๆขึ้นมาตรงนี้เนาะ อืม ถ้าเพื่อนๆเข้าไปศึกษาดู ก็จะรู้ว่าทำไม ทำไมพี่ดาถึงตัดสินใจทำนะคะ โอ้ เน็ตพี่ดาช้ามากเลยนะ โอเค ไม่เป็นไร เราออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้ออื่นกัน ทีนี้ อ้าว กดเลยไปแล้ว เข้าใหม่
คือว่าคุณคิงไดส์ครับพูดไปก็ออกจะเขินๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมขอลายเซ็นได้ไหมครับใช้ เวลาไหม
เข้ามาแล้ว ถ้าเข้ามาหน้าแรกโดยที่เรายังไม่ได้สมัครสมาชิกมันก็จะขึ้นหน้านี้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ศิวิไลทำอะไรได้บ้าง เติมเงินมือถือได้นะคะ ช้อปปิ้งได้ สินค้าหลากหลายมากมายเลย นี่เห็นไหม มีทุกอย่างนะคะ ในศิวิไลมีทุกอย่างให้ทุกคนได้ใช้ได้ซื้อนะคะ การซื้อการใช้จ่ายตรงนี้นะคะ เราจะใช้ voucher voucher ที่เราเติมเข้าไปนะคะ ในตอนแรกที่เราสมัครเข้ามาเราก็จะเป็นสมาชิกเฉยๆ แต่พอเราเติม voucher เข้าไป หนึ่งพัน บาท เราก็จะเริ่มเป็นนักธุรกิจในแผนงานนะคะ ก็จะมีรายละเอียดที่พี่ดาเคยแชร์ให้แล้วเนาะ ใครอยากรู้รายละเอียดอีกทีหนึ่งเราก็มาคุยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกม เกมปลูกต้นไม้ได้ตังค์นะคะ พี่ดาก็เล่นอยู่เหมือนกันนะคะ ซื้อครั้งเดียวต้นละพันเนาะ แล้วก็เก็บเกี่ยวไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็มีรีวิวเวอร์ รีวิวเวอร์พี่ดาก็ทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำงาน โพสต์วันละสองโพสต์นะคะ ห้าวันเป็นสิบโพสต์ สิบโพสต์เราก็จะได้เป็น voucher มาหนึ่งร้อยบาท เอามาซื้อของในนี้ได้ทุกอย่างเลยนะคะ นะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีสินค้าหลากหลายมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้พี่ดาน่ะ ก็มาซื้อของในนี้ใช้แล้วนะคะ จากที่เคยซื้อข้างนอกก็มาซื้อในนี้ เพราะว่าเราจะได้ top up อีกร้อยละหนึ่งบาทนะคะ ได้ top up หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราเติมเงินเข้ามาเพื่อที่จะมาซื้อของในนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ ก็อย่างเช่นแฟบสบู่ยาสระผมยาสีฟันคือในนี้มีหมดเลยนะคะ แม้กระทั่งวิตามินโปรตีนต่างๆ อ่า เห็นไหมมีนี่ มีน้ำยาปรับผ้านุ่มก็มี เห็นไหมคะ ฟ้าทะลายโจรก็มีนะ ของบำรุงร่างกายคอลลาเจนต่างๆ เนี่ย มันดีตรงที่เราเติมเข้าไป หนึ่งพัน เราจะได้พันสิบบาท เราได้เพิ่มมาอีกสิบบาทนะคะ แม้กระทั่งปุ๋ยเพื่อเกษตรกรเราก็มี เห็นไหมคะ ทุกอย่างมีขายในนี้นะคะ เพื่อนๆ แม้กระทั่งเราจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เราก็เข้าไปที่ True Wallet เราก็เติมเงินเข้า Pocket แล้วมาจ่าย เราก็โอนเข้า True Wallet เราก็โอนจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้เลยนะคะ อืม เห็นไหมคะ แฟบก็มีอะไรก็มีมีหมดเลย นี่ไง ถึงอยากชวนเพื่อนๆมาใช้จ่ายในศิวิไล เพราะว่าเงินมันไม่ มันไม่ไปไหนนะ มันงอกเงยนะคะ โอเคค่ะ มีเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า รายแรกเนาะ ทดลอง ทดลอง โอเค ไปแล้วนะคะ ไม่รู้จะติดไหม สต็อป